พวกมึงบูชากู ดอกบัวก็ดี หรือดอกไม้อะไรก็ได้หนึ่งกำ ธูปเก้าดอก ขออะไรก็ขอตรงๆ อย่าซับซ้อน ไม่ต้องคิดมาก อย่าหาคำลวดลายมาก ดัดจริตมากไม่เอา เอาที่ตรงๆ มึงคิดถึงกูก็บอกกู อยากเจออยากเห็นกูก็บอก ทุกข์ร้อนอะไรก็บอกกู ปรับทุกข์กับกู ออกเสียงให้มันชัดเจน จะร้องไห้ต่อหน้ารูปกูก็ได้ กูรับรู้ได้ มึงโดนใครรังแกมา ทนไม่ไหวก็บอกกู บอกว่าไอ้คนนั้น หรือนางคนนี้ทำกับผม รังแกผม ทำกับหนู รังแกหนูไว้มากเหลือเกินจะทน คิดร้ายกับเรา ขอให้แพ้ภัยตนเอง บอกชื่อมันมา กูจะช่วยให้มันกลับมาเป็นมิตร ขออะไรกับกูก็อย่าเรื่องมาก คิดอย่างไรก็บอกกับกูตรงไปตรงมา เน้นที่ใจจริงของมึง บอกกูต่อหน้ารูปกู หรือรูปปั้นของกู คุยกับกูให้เหมือนคุยกับพ่อ อย่างเดียวที่กูไม่ช่วย คืออย่าแช่งใคร อย่าอธิษฐานขอกูให้ใครชิบหาย ไม่ใช่ไม่ได้ผล แต่ผลนั้นจะสนองเข้าตัวมึง หากทุกข์ร้อนให้จุดธูปเก้าดอกบอกกู